หน้านะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องได้ร่วมทำบุญวันนี้นะครับ ทางคณะกรรมการวัดก็จะเก็บรวบรวมนะครับ ไปใช้จ่ายในการ หล่อพระใหญ่นะครับ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ รับรองนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องที่ร่วมทำบุญบริเวณนี้ จะได้ ทำวัดทำหลวงพ่อใหญ่ทุกบาททุกสตางค์นะครับต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกัน วันที่ 11หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะได้มาร่วมกันทำบุญอีกนะครับ วันที่ 11 แล้วก็วันที่ 14 และที่สำคัญที่สุดคือวันสุดท้ายนะครับ เป็นการเก็บงานต่างๆ ก็จะได้รับเกียรติจากท่านผอ.เขตนะครับพื้นที่ บุรีรัมย์เขต2ท่านสมศักดิ์ ชอบทำดีนะครับ ท่านก็ ให้ความอนุเคราะห์มาเป็นประธาน และท่านก็บอกให้ทางกรรมการวัด ได้เชิญผอ.ทุกโรงเรียนนะครับเชิญครูทุกโรงเรียนมาร่วมทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคุณครูที่อยู่ในแนวชายแดนแห่งนี้ลูกศิษย์ที่อยู่ในแนวชายแดนแห่งนี้นะครับ หวังว่า เราก็จะได้เงินบริจาคเงินทำบุญอีกค่อนข้างที่จะเยอะแยะนะครับเพราะวันนั้นท่านอาจารย์วิรุณก็จะเชิญผอ.ทุกโรงเรียนในวัด ในเขต อำเภอบ้านกรวดนะครับ พร โอ้คุณพรพิพานะครับสมสุขจากประเทศนอร์